ชิงจักรพรรดิไม้ชิงจักรพรรดิไม้พี่เว้นหนึ่ง
ขอลั่นลั่นครับเฮีย
พี่เว้นสอง
ครับผม โอ้ อะไรวะ
เว้นหนึ่ง Yes ไปแป้งหนึ่ง
มันแหลกๆมันไอ้นี่พี่ เมาส์มันทางสูง ไอ้นี่เอาอีกเว้ยไอ้นี่มาด่าอีกเว้ยแต่หัววันแล้วว่ะเอาแต่หัววันเลยเว้ย โอ้
โอ้ติดลำเว้ยเนี่ย
เฮ้ยกดตัวโอเออกดตัวโอ
เว้นเท่าไหร่ละสองแล้วเหรอ พี่เวทเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กูสี่แล้วมึงจะถามอะไรนักหนามึงไม่นับอ่ะ
โอ้ไม่ตายเลยเมื่อกี้ มีดมามีดมาเอามีดเอามีดไหมเอามีดไหมมีดสคริปต์นี้ ใครจะเป็นแรงหนึ่งมีดสคริปต์นี้
ไม่ซื้อมา ปิดเลือดบนพื้น เอาแม่งหมดเลยเนี่ยเอาเต็มบบเลย
มันปลดให้เองแล้วเว้ย
ไม่เพิ่งซื้อเป็นเดือนนึงเนี่ย
เอา1-1ดิชิงจักรพรรดิดิ อืม
<laughs> กูเนี่ยจักรพรรดิ
<laughs> ไม่ต้องห้ามพิมพ์ครับ เอาเดี๋ยว
โอ้1,500อุ่นแล้วพร้อมลั่นลั่นหน่อยครับ
ใช่ไหมพัด
เอ้ยใจเย็นลูกพี่จริงๆจักรพรรดิอยู่เนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
โอ้
เฮ้ยมากูโดนแทงแล้วเลือดเพิ่มเหรอ
พี่โปอ่ะ
ลองแทงพี่ดิลองแทงพี่ดิ
มีด้วยเหรอพี่
ไม่เอาไม่เพิ่มเลยไอ้เหี้ย ไม่ความยาเลยทำเห็นปะ เหี้ย
ใครมีไม้สี่แล้วอยากถือไหมฮะ
เฮ้ยวัดเขาถามใครมีไม้สี่อยากถือไม้ห้า
ผมตี
ไม่มึงก็ถือไม้วอโซนไง <laughs> มึงก็ถือไม้วอโซน มึงก็ถือไม้ห้า
เดี๋ยวเวลาวอร์มน้อยเลย เอาเดี๋ยว ไปหาดวงอาทิตย์มา
มา
ลูกคิงไงพี่กดตรงลูกคิงก่อนนะ
กากับขึ้นกันข้างล่างแมทอะ
ข้าวไม่มีแล้วเดี๋ยว
มันไม่มี
ทำไงเดี๋ยววะ
ทีมให้กูเลือกอ่ะเข้าใจอ่ะมีแต่คำว่าคิดตอรี่เนี่ย
น่าจะบัก
บัก กดอะไรก็ไม่ได้เลยนะ มีเหี้ยอะไรให้กดเนี่ยทำไมไม่ให้ แต่เงินในตัวตอนนี้มี 5M นะ
ไม่ได้หมิ่นฮกซุนนะแต่กูแบบ
59อ่ะ
ตักปนดิตักปนดิไม่กูแทงฮกซุนไปพันเดียว
ฮะ
มีใครมีข้าวผัดกะเพราบ้างป่ะพี่
มันฟุกชนะก็ได้เป็นแสนเด็กนะ
มาเล่น
เป็นไงแต่เฮียจะถือปากหลามเขียวจริงเหรอหนึ่งนะเป็นหนึ่งพี่เกียวอ่ะ
ยืนทำตั้งนานไม่ไปเฮีย
พัดมีข้าวผัดกะเพราไหมพัด
ไม่มีพี่
โอ้พี่จุกมีข้าวผัดกะเพราไหมพี่จุก
ไม่มีเลยวะน้อง มีแต่แคปซูลละไปกดแคปซูลมาอย่างเดียวละ
มึงมีข้าวผัดกะเพราปะ
ใคร
มึงอะ
ผมมี
เอากูเหรอ
กะเพรา
408
ป้า
มีคนมือมีคนเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่เหรอโอเค
ได้
มาเฮียเอายังเฮีย
มาละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปเว้ย
มาแล้ว
โอ้ไอ้มอนเกลียดไอ้เทียด้วยว่ะ มอนโคตรฟรีอ่ะวิ่งไปโหม่งเล่น
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย
ตาตึงศพนี้
อะไรคนไหว
เอาโอ้เพื่อนไม่อุ้ม
ไปเพื่อนลงมาหนึ่งคนเพื่อน
เฟรมรู้จักแมสซี่เหรอตอนหน้าตัวลุก
ตายตายเพื่อนตาย
ตัวล็อกสอบหมดอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูโชว์พี่น้ำนะต่อ
พี่ชาย
วันนี้ลั่นไหมเอียพึ่งมา
ลั่นครับ
นี่ไง
เฮียบอลแม่งเล่นอย่างกากแต่พูดไม่หยุด
ไปเลยพี่ไปเล่น
ทั้งพี่ทั้งน้อง
โอ้ไม้ห้าโอ้
โตเพื่อวะ
กูดบอยมัมมัม มัมมัมเก่งมาก
<laughs> ดูเหี่ยวแฟงกูเลย ไปเอาเหี่ยวแฟงกัน ไปละไปละ
ใจเย็นใจเย็น
นะ
เซนมันตึงนะ เซนมันตึงนะ
โอ้ย โอ้
ได้ดีกับสมได้ดี
เอาวันไหนขึ้นสุดดิที่สุดไปแล้วแม่ง
คุณโจกพร้อมลั่นไหมเนี่ยคุณโจก
พร้อมลั่นครับ
ลั่นไหนครับ
เมื่อวาน 15 คิวเมื่อวาน15 คิวเกือบได้ขึ้นฟีดนะเหลือ3 คิวนะ
เล่นอะไรครับเล่นไม้หรือเล่นมีดครับ
เล่นไม้ครับถ้ามาตีไม้ตีแตกเหมือนกูย้ำแล้วย้ำอีกยังไม่แตกเลยเมื่อวานนะ
มองเวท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 
ดึงศพมาดึงศพมา
ตายสองนะพี่ตรงเนี้ย
ตาย
โอ้ไอ้เหี้ยตายเพราะอุ้มเว้ย
ไม่โดนนะ
โอ้
สวย
ทำศพแทนหน่อยทำศพแทนหน่อยทำหลังบ้านแทนหน่อย เอ้ยกูเกิดเดี๋ยวกูไปรับกูหลังบ้านนะไอ้ไปดึงศพมาดิขวาขวาดึงศพขวามาดิ ดึงศพขวามา
เห็นไรเห็นไรเห็นเลย
พี่มีที่เดียวแล้วน้องพี่มีแค่
เนาะ
ทำอะไร
สวย
กูก็เกิดเหรอเมื่อกี้
เฮ้ย
สวย
ตาย
สวย
ไม่ก่อนตอน
เสียงหายไม่ลั่นใจเย็น ตอนลั่นมันก็ไม่เคยจะชมกันหรอก เดี๋ยวก่อนดี คอยังไม่อยากพัง
เดี๋ยวเขาดีแล้วเฮ้ยพี่เฮ้ย ยากน้อย แล้วกูมีคาถาคุ้มภัยเดี๋ยวกล่าวตามสามจบนะเอ้ยห้าจบนะเคปะ
กลุ่มห้ากลุ่มห้าเร็ว
ขาดสองครับ
พี่จุกกล่าวคาถาสวดตามผมนะเป็นคาถาคุ้มภัยพี่ต้องใช้นะวันเนี้ย
ๆ16
กล่าวคาถา
ข้างนี้มี13เองขอสองคน
กูสั่งโดน
ท่องตามนะอิติอรหัง
ข้างมี13 ขาวอ่ะ
ไปละหนึ่ง
ไว้ก่อนได้ไหมขนาดเนี้ย
เป็น14ต่อ15
อรหังภควา
ให้ใส่หน้ากากด้วยได้ไหมครับสีดำด้วย
สัมมาสัมพุทโธเนี่ยท่องดีพี่
ไว้ก่อนได้ไหม
โอ้งงอ่ะทีนี้
มันต้องใช้แล้วพี่คาถาคุ้มภัยอ่ะ
งานงงมาเลย
วันอื่นได้ไหมวันนี้ไม่ใช้ได้ไหม
ขอใส่หน้ากากให้อยู่
เดี๋ยวโดนผีป่าบ้าเข้าสิงนะพี่วันนี้
ใส่หน้ากากไม่ใช่พวกเรานะครับ
สีดำใส่หน้ากากไม่ใช่มองเรา
ดูเวทดูเวทดูเวทตรงนี้ตรงนี้เล่นตรงนี้
ดึงดิมึงดึงดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
ตาย
กึ่งก็ตรงไหนกึ่งแล้วกึ่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มอนทำศพนี้มอนเห็นศพบ้าง
เออกูทำเองมันไม่เป็นคนทำเนี่ยกูทำเองไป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 
เรียนแล้วพี่เรียนแล้ว
ว่าใส่หน้ากากไม่ใช่พวกเราอ่ะผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาแทงแต่ผมอ่ะ
เราชนะไหมเนี่ย
แพ้
โอ้ย
ไม่มีใครทำศพเหรอวะกูงง
มีกูเหลืออยู่คนเดียวข้างหลัง
งั้นเดี๋ยวกูเล่นหลังบ้านรันตะวัน
ฮัลโหลมีใครมีอาหารป่ะพี่เลื่อนรถไม่หยุดเลยวะพี่
เฮ้ยมึงไม่เตรียมไว้พัด
ไอ้แฟงอะมีปะ
ไม่ได้พก
มึงต้องเตรียมดินักกีฬา
ไอ้ดึงมานะดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนก่อนดิ
เฮ้ยตายตาย
ชุบเลยชุบเลย
นี่พี่เจมส์พี่เจมส์มาดิพี่เจมส์
พี่โจขอบุตร
สวยดิ
เออกูเล่นอยู่แป๊บนึงดิอีเหี้ยนี่ก็จะแฮกกูอย่างเดียว
ไปไป
ตบได้ตบได้
ทางนั้นอ่ะ
อย่าไปพี่อย่าไปไปไป ยัดยัดยัดพี่ยัดไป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  ยังยัดเลยพี่
พี่เธอพี่เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เราแพ้หนึ่ง
โหโดน
เอาให้ไป
ตายพี่อ้อนเอา
เออ
ได้พี่อ้อนให้พี่ทำนะ
เก็บแม่งได้ศพเว้ย
ยัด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 จะตายแล้วตอนนี้ตายแล้ว
ฮัลโหลพี่มีอาหารบ้านเรื่องผมรถไม่หยุดเลยว่ะพี่มีบ้าง
ไอ้พัดยังมึนอะ
ตายเยอะนะตายเยอะนะ
<laughs>
มีแต่ฟูดแคปซูลอ่ะ
เขารีแล้วเขาบอก
เขารีแล้วเขารีแล้วเขารีแล้ว
พันควาย พันควาย
เดี๋ยวพี่
เนี่ยฟูดแคปซูลนะครับ
ไอ้พัดชอบตีเพื่อนอย่างนะเว้ยมึงเป็นอะไร
โอ้เลือดมันไม่มี
มึงก็ออกไปกดข้าว
แต่เมื่อวาน พี่ตีผม3 รอบอ่ะพี่จุกเมื่อวานอ่ะ
มึงขอไอ้แฟงยัง
ตอนเข้าข้างในเอาผมมีหลักฐานนะพี่ตีผม3 รอบเลยข้างในอ่ะ
รอบเดียว
รอบเดียวเลย3 รอบเลยผมมีหลักฐานด้วย
รอบเดียวรอบเดียว
ไม่มีอ่ะรอบเดียว3 รอบอ่ะเมื่อวาน มีหลักฐานด้วยบอกเลยนะ
อุ้มไปดิอุ้มไปดิ
เข้าเลยเข้าเลย
มาดิ เอาไปเอาไป
หัวไปเองหัวไปเอง
ไม่มีเลยครับน้อง ป้าสามฐาน
ไว้พี่จุกช่วยหนูด้วย
ยัดเลยนะยัดไปยัดไป ยัดอย่างเดียว ยัดเลยยัดไป
เฮีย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 มาละ
ไป
พัง หลังบ้านแตกเพราะว่าไอ้เฮียออน ไอ้เหี้ยหลังบ้านแตกเพราะว่าไอ้เหี้ยออน
มาละ
อุ้ยอุ้ยจะยืนไอ้เหี้ยจะยืน
เลยละพี่เลยละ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 
ไปพี่แต่บอกให้เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ผมรายงานให้พี่ฟังนะว่าหลังเข้าอะไรเงี้ย
อะไรแบ็ค โอเคโอเคนะ
ว่าหลังเข้า
ถ้ามึงสอนจระเข้ว่ายน้ำแบบเนี้ย
ไม่ได้สอน
รีตอมอ
นี่ไงพัด
อันไหนพี่ออนคันไหน
อันไหนอ่ะ
คันไหนพี่
ไอพี่เวทอุ้มผมไปด้วยดิพี่เรื่องรถไม่หยุดเลยอะ
อันนั้น
กำลังจะตาย
ตายเลยไหม
ตายเลย